เอาล่ะเรามากอดกันนะ ในเมื่อเราไม่ต้องการตรงนี้แล้ว เราต้องการรากฝั่งเดียว เอามันออกเถอะ เพราะว่ามันทำให้ มันทำให้เราไป เอ่อ เข้าไปกับหินไม่ได้ เห็นไหมคะว่ากำจัดตรงนี้นิดนึง เมื่อกี้เข้าไปแล้วมันเข้าหินไม่ได้ไง ก็ ก็เอาเข้าออกเถอะค่ะ จ้ะ ก็อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คือ คือต้องการท่านี้ ต้องการท่านี้ แบบนี้ อ่า แบบนี้ค่ะ มัน มันจะได้แบบเนียน มองกล้องมองไม่เห็นใช่ไหม มองไม่เห็นใช่ไหม อ่า เห็นไหมคะว่ามัน มันจะได้เนียนสวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วสุพรรณ Bonsai on the Rock นะคะ ก็มีมัลเบอรี่ หรือหม่อนที่เราเคย เออ ถ้าใครๆจำได้นะคะ เมื่อตอนประมาณต้นเดือนนะคะ พี่แก้วมีการชำเชอรี่แคะ แล้วก็มีเพมนา และก็มีหม่อนมัลเบอรี่นั่นเองนะคะ เพราะว่าพอดีมีเพื่อน ท่านหนึ่งนะคะ ท่านอยู่ที่ อยู่ที่ เอ่อ ฮ่องกง เขาถามว่า เออ เห็นมี bonsai หม่อนนะ แล้วก็มีลูกติดดอกด้วย แล้วก็งานสุพรรณบุรีที่ผ่านมานะคะ เท่าที่ใครสังเกตเห็นนะคะ เป็นหม่อนต้นใหญ่มากๆเลย แล้วก็ติดลูกเต็มไปหมดเลย จะบอกว่ามัลเบอรี่นะคะ หรือหม่อนเนี่ย ก็อยู่ในตระกูลเดียวกันกับ โพไซไกลแล้วก็กลาง แปลกใจใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมเขาอยู่ในตระกูลเดียวกันได้ เพราะว่าพี่แกไป search ดูชื่อวิทยาศาสตร์เขานะคะ ก็พบว่าชื่อของเขาก็คือ มัลเบอรี่ แล้วมีนามสกุลของเขาว่าก็คือฟิคัส ฟิคัสนี่ก็คือเป็นพวกตระกูลไม้มียาง ก็คือพวกโพไซไกลกลางเรานี่เอง แล้วก็สังเกตดูนะคะ ถ้าใครมีหม่อนที่บ้านเป็นหม่อนแม่ลูกดกอะไรประมาณนี้ หรือหม่อนพันธุ์เชียงใหม่ เวลาเราตัดเขาเนี่ยมันจะมียาง แล้วเวลาเราริดใบทุกครั้งอ่ะเขาก็จะมีลูกออก นึกออกไหมคะ ทีเนี้ยหนึ่งเดือนผ่านไปก็ ก็มีแบบกระป๊อกกระแป๊กมาเห็นไหมคะ มีอยู่สามต้น ซึ่ง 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 เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้นั่นนะจ๊ะ นี่ลูกจริงๆ เห็นไหม เห็นไหม เออ มันมีอยู่สามต้นที่มีลูก แล้วก็บางอันก็ไม่มีลูกค่ะ นี่กำลังกินเลย คือฉากใหม่อ่ะ มันมีสีขาวนึกออกไหมคะ แล้วมันทำให้ รู้สึกว่าตัวเองดำ ตัวเองดำมาก จะไปเปลี่ยนสีฉาก ว่าถ้ามันเป็นสี สีดำแล้วเราจะขาวไหม ให้ดู ให้ดูอย่างนี้ เอ้ย เดี๋ยวจะหาว่าบอกว่า เอ้ย เรามาแบบเอาลูกมาติดหรือเปล่า ไม่ได้ติดนะ มัน มัน มันเป็นเอง อันนี้ให้ดูนะจ๊ะ ก็เป็น อันนี้สไตล์แบบว่าเอียงๆนิดนึง นี่ยังไม่ อ่า ตอนนี้ยัง เขาเรียกอะไรนะ ลูกมีแค่ลูกเดียว นี่รักลูกเดียว มุกรักลูกเดียว อ่า แล้วก็วันนี้นะคะ ก็พี่แก้วอ่ะ ก็ไปเจอ คือเรา เราทำไว้สี่ห้าต้น แต่ต้นที่มันติดลูกอ่ะ มันมีอยู่สามต้น ก็เลยลงมาใส่กระถาง น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ มันมีอยู่ต้นนึง บางต้นไม่มีลูก แต่ว่ามีรากนะคะ แล้วก็มีอยู่ต้นนึงที่มีรากดีมากๆเลย พี่แก้วก็ เลยคิดว่าจะมาทำไม้เกาะหินกันดีไหม อ่าเราก็เลยอยากจะมาเตรียมหินคือรากของหม่อนอะ คือหลักการในการเลือกอ่าหินแล้วก็ รากของไม้นะคะดูดูสักนิดนึงก็คือถ้ารากดูรากเขาอะคะว่ามีสีอะไรอย่างหม่อนเนี่ยรากเขาว่าจะมีสีเหลืองนึกออกไหมคะมีสีเหลืองแล้วก็มีเม็ดเม็ดอ่าทีเนี้ยเวลาหินที่เราจะเอามาเกาะไม่ควรที่จะมีสีเดียวกันกับรากนะคะก็ควรจะเป็นสี สีดำหรือสีขาวนะคะเดี๋ยวพี่แก้วขอเวลาแป๊บหนึ่งวิ่งไปเอาก่อนเนาะไปหาหินก่อนคือเมื่อกี้เตรียมไว้แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ไงเดี๋ยวไปหาหินแป๊บเดียวค่ะที่มันไม่ใช่สีเหลือง เอาละค่ะเราก็ได้หินตามที่เราอยากได้แล้วนะคะก็คือหินที่ไม่ใช่สีเหลืองนะคะพี่แก้วได้หินตรงนี้มามันจะมีอยู่สามสีเห็นไหมคะมันจริงๆมันเป็นรอยของหินแตกอยู่อยู่อันนึงนะคะมันมันมันตรงเนี้ย เห็นไหมมันแตกแล้วก็เลยคิดว่าเออชอบชอบท่านี้มากกว่าคือคือพี่แก้วเป็นคนที่ ชอบไม้ที่เกาะแล้วทำแบบนี้ค่ะ slanting ขึ้นมาแล้วพอโชว์ตรงนี้มันสวยนะ เห็นไหมคะมันจะมีมันจะมีสามสีแบบนี้ค่ะชอบชอบหน้านี้อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำฐานเลยนะคะเดี๋ยวค่อยทำฐานกะว่าเดี๋ยวจะเกาะตรงนี้นะคะแล้วก็ให้มันไหลมามาตรงนี้ อย่างที่เคยทำเอาละตรงนี้เริ่ม เริ่มเกะกะ ไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวเราจะทำการเกาะกันกันอันดับแรกเราดูรากเขาก่อนนะคะว่ารากเขาอ่ะอันนี้ถอนมาจากตัวตัวตัวกิ่งชำนะคะ อ่าเดี๋ยวดูหน่อยว่า เป็นยังไงเราชำด้วยขุยมะพร้าวเห็นไหมคะว่าพี่แก้วจะร่อนขุยก่อนนะนะคะพอเราร่อนขุยก่อนเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราสะบัดรากแบบเนี้ยแบบเนี้ยนะคะมันจะเป็นเส้นมันจะเป็นเส้นแล้วก็มันจะไม่มีไอ้เส้นใยที่ ที่เป็นเยื่อใยที่มันเหมือน เหมือนอะไรอะเหมือนเส้นด้ายอะที่มันเหนียวเหนียวอะนะคะเนี่ยแบบเนี้ยค่ะ อ่าข้างบ้านเริ่มมีเริ่มมีนี่ค่ะเพราะว่าข้างบ้านนี่เป็นร้านอาหาร แสดงว่าเขาเริ่มแล้วเริ่มแล้วเราเจอเราเจอรากนะคะเขาจะออกมากระจุกหนึ่งนะคะตรงนี้เลยจริงๆแล้วการทำไม้เกาะหินเนี่ยมัน ครูบาอาจารย์เขาสอนมานะคะว่ามันเป็นการที่ แก้แก้ปัญหาคือเสียดายไม้ว่าอย่างนั้นเถอะคือ อ่า คือบางทีเวลาเราเราชำอ่ะเราก็จะมีไม้อ่าเขาเรียกอะไรนะมีมีธีมในใจอยู่นะคะว่า ว่าไม้ต้องลากรอบเพื่อ เพื่อจะเอาไปทำอะไรเพื่อจะเอาไปทำไม้ทรงต้นคือ อันนี้ เอ่อเอาจริงๆแล้วการทำไม้ทรงต้นคือคือทำไม้ที่มันสมบูรณ์แบบนะคะบางคนก็เขาก็แอนตี้กันแต่ว่ามันเป็นความท้าทายนึกออกไหมคะอะไรที่เราทำแล้วมันได้ perfect หมดเราก็อยากจะทำถูกต้องไหมคะแต่ว่าเวลามันไม่ถูกต้องหรือมันอะไรแล้วก็เกิดความเสียดายขึ้นมา ก็เลยเนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่ามันออกมาข้างเดียว มันออกมาข้างเดียวเลยก็คือฝั่งนี้นะคะแล้วก็มีตาอยู่สองตา มีตาอยู่สองตาก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะคะซ้ายขวาอันนี้เข้ามาดูตรงนี้ดีกว่า เห็นไหมคะว่ามี มีตรงนี้นะคะ มีราก รากเขาจะออกฝั่งเดียว ฝั่งเดียวแบบนี้เลย ซึ่ง ซึ่งเราอะรู้สึกว่ามันไม่โอเค อ่า เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หนึ่ง มี มีรากนะคะ เรา เราดูรากเขาเลย รากหม่อนเป็นอะไรที่ ที่แข็งแรงอยู่นะ เราสามารถเขี่ยแล้วก็ดูของเขาได้เลยตรงนี้ บางคนเขาก็ล้างนะคะ ล้างราก แต่พี่แก้วไม่ ไม่ค่อยถนัดที่จะไปล้างเขานะ มันรู้สึกว่า กลัวมีความช้ำอะไรเกิดขึ้นอะนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราเห็นรากเขาแล้วนะคะ หนึ่งเส้น สองเส้นนะคะ สามเส้น สี่เส้น เอาล่ะ มีตรงนี้อีกห้าเส้น ทีนี้เรามาแต่งเขาเป็นคร่าวๆก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าตรงนี้อะนะคะ เห็นไหมคะ จริงๆแล้วหม่อนเนี่ย มันเป็นไม้ที่ไม่ค่อยอมเขียงสักเท่าไหร่นะคะ ถึงเขาจะเป็นไม้ที่มียางแต่เขาไม่อมเขียงนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเวลากัดเขาแล้วเนี่ย อ่า ทีเนี้ยมันมีสองตา มีสองตาแบบนี้เราจะเลือกยังไง หลักการเลือกนะคะ เวลาแต่ตาตรงนี้เดี๋ยวก็เกิด เห็น เห็นตาตรงนี้ไหมคะ เดี๋ยวตาตรงนี้ก็เกิด เพราะว่าเขาปริแล้ว แต่เรา make sure ไปก่อน เอากิ่งนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่า อ่า ถ้าสมมุติเราเอามาเข้าหินนะคะ เวลาถ้าเกิดสมมุติเราเอามาเข้าหินแบบนี้ เพราะพี่แก้วตั้งใจว่าจะทำแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ให้ ให้รากเขาแนบมา แล้วก็ทำเป็น slanting ลงมา slanting คือเป็น คือถ้ามา ถ้า ถ้าหินสูงอะนะคะ เราก็ลากยาว แล้วก็ แล้วก็ทำแบบนี้ ต้องการท่านี้ ต้องการท่านี้ เพราะฉะนั้นยอดนี้ ยอดนี้นะคะ ยอดนี้เราไม่จำเป็น ยอดนี้เราไม่จำเป็นที่เราอยากได้คือยอดนี้ ยอดทางเดียวกันกับ เอ่อ รากเลย เห็นไหมคะ เป็นยอดที่อยู่ทางเดียวกันเลย ทีนี้ เราต้องการกิ่งนี้ใช่ไหม แล้วกิ่งนี้เราไม่เอา เราก็เอาออกค่ะ เอาออกเลย เนี่ย เนี่ย เห็นไหม มีวัชพืชแล้วอ่ะ เพราะว่ามัน มันมีตัวนี้อยู่ แล้วก็ตรงนี้มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยคม อ่า แล้วพอ เอ่อ ไม้เล็กนะคะ คุณต้องใช้ยาฝาแดงนะคะ ยาฝาแดงเนี่ย มันจะทำให้ อ่า แผลเขาปิดสนิทดี แล้วก็บางตัวก็อมเร็ว อย่างเชอร์รี่แคะเนี่ยแผลอมดีมากเลย แล้วก็เขาเป็นกาวที่ดีนะคะ กาวที่ดีในที่นี้หมายถึงว่าเขาจะไม่ทำให้ความชื้นเข้าไปในเนื้อไม้ ไม้จิ๋วของเราได้เลย และแผลเนี่ยก็จะเดินเร็วด้วยแหละ สิ่งที่พี่แก้วชอบนะคะ อ่า หลอดนึงก็ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วอะ ตอนนั้นพี่แก้วซื้อหกร้อยห้าสิบ โอ้ยใช้นานคุณใช้แบบลืมอะค่ะ ใช้จนลืมเลยแหละ ไม่ต้องกลัวเลยว่าบางคนเขาบอกว่าเครื่องมือบอนไซแพง บางอย่างก็แพง แต่บางอย่างอะ คือด้วยความแพงอะ มันก็มีประสิทธิภาพนึกออกไหมคะ อะไรที่แพงเขาไม่ได้แพงแบบ ไม่ได้มีความหมายเด้อ เอาล่ะ เรามากอดกันนะ ในเมื่อเราไม่ต้องการตรงนี้แล้ว เราต้องการรากฝั่งเดียว เอามันออกเถอะ เพราะว่ามันทำให้ มันทำให้เราไป เอ่อ เข้าไปกับหินไม่ได้ เห็นไหมคะว่ากำจัดตรงนี้นิดนึง เมื่อกี้เข้าไปแล้วมันเข้าหินไม่ได้ไง ก็ ก็เอาเข้าออกเถอะค่ะ จ้ะ ก็อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คือ คือต้องการท่านี้ ต้องการท่านี้ แบบนี้ อ่า แบบนี้ค่ะ มัน มันจะได้แบบเนียน มองกล้องมองไม่เห็นใช่ไหม มองไม่เห็นใช่ไหม อ่า เห็นไหมคะว่ามัน มันจะได้เนียน เนียนตรงนี้ อย่างเงี้ยค่ะ อ่า แล้วโคนใหญ่ด้วยนะ เพราะว่าทำตา ตั้งใจทำมาจากตรงตอตรงนี้ เดี๋ยวรอ ถ้าตาพวกนี้แตกนะ ก็เอาจะเตาตานี้ แต่ถ้าเกิดไม่แตกยังไงเราก็ อ่า กลับตรงนี้ลงมา ลักษณะนี้นะจ๊ะ แล้วก็ อ่า ถ้าใครที่ยังจำที่พี่แก้วเกาะหินได้เนาะ ถ้าเป็นไม้จิ๋วพี่แก้วจะใช้ตัวนี้เนาะ ใช้ยางหนังสติ๊กนี่เอง ถักค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามัดเขา ก็เรียกอะไรยางวง ยางวงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมัดเขาค่ะ ยอดนี้นะจ๊ะ มัด มัดแกนเขาก่อน มัดนี้ก่อน อ่า แล้วพอเห็นเข้ามาเราก็มาม้วนตรงนี้ แล้วก็มัดรากเขา นี้ ถ้าใครยังจำจากคลิปที่แล้วได้นะคะ ถ้าใคร ถ้าใครติดตามตอนที่พี่แก้ว ทำเพมหน้าเกาะหินนะคะ จะเห็นว่า ครั้งแรกพี่แก้วจะ จะทำให้เขาหลวมๆ หลวมๆก่อนเพื่อ เพื่อที่จะมาจัดรากตรงนี้ เห็นไหมคะ อยากให้เขากอด อยากให้รากเขา เขาไปอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ ให้มันมี curve ว่างั้นเถอะค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ ให้มันมี curve แล้วเราใช้วิธีการดึงขึ้นมา แล้วมี curve แล้วเราใช้ แล้วเราค่อยใช้ เอ่อ ยางมัดเขาอีกทีหนึ่ง อืม อ่ะ ตัวนี้เข้ามาตรงนี้ซะแล้ว อ๋อ เราไม่อยากให้เขาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เอาไว้อยู่ตรงนี้ รากตรงนี้ จะให้มาอยู่ตรงนี้ รากตรงนี้ เราจะให้มาอยู่ตรงนี้ อย่าดื้อ อย่าดื้อ อ่า เห็นไหมคะ มีหนึ่ง สอง นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แบบนี้นะจ๊ะ เขาจะได้ แล้วก็การทำให้ให้รากพองขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะทำให้เขามี curve โค้ง เห็นไหมคะ เขาจะโค้งได้ตามหิน แล้วเดี๋ยวใช้ ยางอีกชุดหนึ่งประกบเข้าไปอีกทีหนึ่ง นี่เป็นชุดแรก เพื่อทำให้รากเขางอ งอตามหิน เอาละ ก็เป็นชุดนี้ไง ชุดนี้เข้าไป ตอนนี้ก็ จะโดนบังคับให้เข้ามาอยู่ร่องนี้ รากเล็กใช้ยางเล็กนะจ๊ะ ถ้ารากใหญ่ก็ใช้ยางเส้นใหญ่ อ่าเนี่ยพี่แก้วกำลังจะไปหายางในรถมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะมาจัดราก มะขามดูแหละ ยาวเกินไปตัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวส่วนนี้เขาก็จะไหลขึ้นมาอีก เห็นไหมคะ ประมาณนี้ เอาล่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเขาไปลงในดินกัน ดินนี้ ดินที่ที่หม่อนชอบอะนะคะ ก็จะเป็นดิน ใบก้ามปูที่หมักข้ามปีนะคะ เป็นดินใบก้ามปูที่หมักข้ามปีไว้แล้วผสมกับขุยมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวสับ อย่างละเท่าๆกันนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลย แล้วก็ทิกนิดนึงบางคนน่ะก็ไม่ไม่ได้ขยะ พอพอเราเตรียมนิดนึงเราใช้น้ำพรมนะคะ พรมไปที่ ที่ดินเพื่อที่จะให้ดินเขามีความชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเป็นดินแห้งๆอ่ะนึกออกไหมคะ แล้วเราก็มาลดน้ำอีกทีนึง มันก็ยังไม่มีความชื้นหรอก แต่ถ้าเกิดเราอ่ามีมีดินแล้วก็ใส่กระมัง แล้วก็เทน้ำลงไปให้มีความชุ่มชื้นในดิน แล้วเวลาเราใส่อย่างเงี้ยเนี่ยก็มีความชื้นแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องรดน้ำอีกนึกออกไหมคะ เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำอีกเราก็ แล้วไม้เขาก็มีความชุ่มชื้นได้เลย นี่ไงแบบนี้ เอาละทีนี้เราก็จะได้หม่อนเกาะหินแล้วนะคะ ซึ่งหม่อนเกาะหินต้นเนี้ย เราก็จะใช้ เวลา ในการเช็ครากของเขาไม้เล็กเนี่ยก็ประมาณสามเดือนนะคะ หม่อนเอ่อเพมหน้า ไม้โตเร็วไม้ต้นเล็กเนี่ยสามเดือน จัดรากทีก็หมายความว่าสามเดือนแล้วก็จะมาเปิด อ่าเขาออกมาดูว่ารากเขาดีแค่ไหน วิธีการดูหรืออีกทางหนึ่งถ้าเราไม่ใช้เวลาในการจับนะคะ ถ้าเราไม่ใช้เวลาในการจับให้ดูใบนะคะ ข้างบนเท่าไหร่ข้างล่างเท่านั้นนึกออกไหมคะ หลักการเดียวกันข้างบนเท่าไหร่ข้างล่างเท่านั้น ถ้าข้างบนเจริญเติบโตยังไม่ดี แปลว่าเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบ้าง ก็อย่าเพิ่งไปยุ่งไปกวนรากเขา ถึงแม้เขาจะได้ระยะเวลาสามเดือนนะคะ แต่ถ้าเกิดข้างบนเขาฟูมาก ทั้งๆที่เขายังไม่ถึงสามเดือน ก็หมายความว่าเขาพร้อมแล้วที่จะทำ นึกออกไหมคะ เหมือนกับการที่เราเอ่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันรถอ่ะ เขาก็จะบอกนะคะว่าเออถึง หนึ่งหมื่นห้า อ่า หนึ่งหมื่น ก่อน หรือ หรือหนึ่งปีก่อน บางคนไม่ได้ขับรถอ่ะ นึกออกไหม ถ้าเกิดคุณจะยังไม่ถึง คือบ้านอยู่ใกล้ๆแล้วไม่ค่อยได้ขับรถ ไม่ใช่ว่า หนึ่งหมื่น ใช้เวลาประมาณปีหนึ่งอะมันก็ไม่โอเคนะคะ เขาจะบอกว่า หนึ่งหมื่น หรือ หก เดือน อย่างเงี้ย คือใช้เวลาในการกำหนดและระยะเวลาในการทำงานกำหนด แต่อย่างหม่อนของเราเนี่ย หรือไม้ของเราเนี่ย เราสังเกตจากการเจริญเติบโตเขานะคะ เช่นว่า ถ้าข้างบนยาวฟูเลยนะคะ ภายในเดือนหรือสองเดือนเนี่ยโอเคเช็ครากได้แล้ว คือถ้าข้างบนฟูมากแต่ว่าข้างล่างก็ฟูมากเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่ามันสี่เดือนห้าเดือนเข้าไปแล้ว เราอาจจะโดนโรคเราอาจจะมีแมลง เราอาจจะ เกิดปฏิกิริยาอะไรก็ไม่รู้มันทำให้หม่อนเราชะงักพอถึงเวลาสามเดือนพี่แก้วว่าสามเดือนแล้วต้องดึงรากไม่ใช่นะคะ บางทีถ้ามันยังอยู่แค่นี้สติลอยู่แค่นี้แปลว่าข้างล่างไม่มีอย่าไปรื้อให้เขาให้เขาตกใจหรือทำให้ให้เขาไม่สบายมากกว่าขึ้น คือบางบางทีอะ ไม้อาจจะมีการชะงักการเจริญเติบโตได้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ถึงเวลาสามเดือนพี่แก้วบอกว่าสามเดือนรื้อเลยไม่ใช่นะคะสี่เดือนรื้อเลยหกเดือนไม้ใหญ่รื้อเลยไม่ใช่นะคะ ดูข้างบนด้วยดูข้างบนด้วยถ้าข้างบนยังไม่โตใบยังไม่เยอะกิ่งยังไม่เต็มอย่าไปรื้อมันค่ะรื้อเสียเวลามันจะทำให้เขาไม่สบายด้วย มันอาจจะมีปัญหาอะไรเป็นอะไรสักอย่างเราก็แก้ปัญหาให้เขาก่อนสังเกตให้ดีนะคะ ไม่ใช่ถึงเวลารื้อสามเดือนรื้อพี่แก้วสั่งสามเดือนรื้อไม่ใช่นะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นไม้ง่ายๆเป็นไม้จิ๋วง่ายๆสไตล์พี่แก้วสุพรรณนะคะแล้วก็ อยากให้ทุกๆคน ที่ติดตามพี่แก้วนะคะฝากกดไลค์หน่อยฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งที่เขียนว่าทั้งหมดด้วยนะคะเวลาพี่แก้วลงคลิปเนี่ยทุกๆคนก็จะได้เห็นว่าเออพี่แก้วมาทำไม้แล้วนะคะฝากเป็นกำลังใจให้คนทำไม้ฝากเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาอะไรสอบถามหรือคอมเมนต์มาข้างล่างนะคะแล้วพี่แก้วจะพยายามตอบให้นะคะในคอมเมนต์หรือถ้ามันเป็นประเด็นที่มันใหญ่ๆแล้วรู้สึกว่าเออเรามาทำคลิปได้ก็จะมาทำให้ทุกๆคนได้ดูนะคะ อยากให้ทุกคนเล่นไม้อย่างมีความสุขค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะคะ มีเล่นไม้อย่างมีความสุขด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย